อัสสลามุอะลัยกุม ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับรถ Yamaha ยุค เก้าสิบ นะครับ Yamaha rxs นะครับ นี่เป็นเป็นงานของ Japan นะครับ Made in Japan แท้เลยนะครับ ที่ เข้าพิมพ์ที่เครื่องนะครับ ตัวเลขที่เครื่องนะครับ ฝาเครื่องนะครับ Made in Japan นะครับ นี่เป็นรถมอเตอร์ไซค์ยุค เก้าสิบ นะครับ รุ่นนี้ ยอดนิยมกันมากนะครับ สมัย สมัยปี เก้าสิบ นะครับ รถรุ่นนี้เป็นรถ Yamaha rxs นะครับ มาแรงมากในในช่วง สอง สาม สอง สาม ปี สอง สามสิบ ปีที่แล้วนะครับ รถรุ่นนี้มาแรงมากนะครับ นี่ก็เป็น ใส่ใส่ล้อแม็กด้วยด้วย ขอบทองนะครับ เออใส่ล้อขอบทองนะครับ นี่นะครับ rxs นะครับ ซื้อมาไม่เท่าไหร่นะครับ ไม่กี่พันนะครับ แต่ตอนนี้ ทำไปทำมา หมดหลายหมื่นนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ทางเจ้าของบอกว่า สามหมื่น ไม่ขายเลยครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้รถอยู่ที่รามงนะครับ หมู่บ้านรามงเบตงนะครับ นี่สวยมากเลยครับ ทำจนถึงขนาดนี้นะครับ นี่ป้ายยัง ป้ายเดิมๆอยู่นะครับ ป้ายรุ่นรุ่นรุ่นก่อนนะครับ ก็จะมีป้ายยาวแบบนี้นะครับ สมัยนี้ก็ก็จะเป็นป้ายแบบ แบบสั้นนะครับ สี่เหลี่ยมสั้นนะครับ เนี่ยตัวนี้ก็ เขาก็แต่งดีนะครับ เมืองไทยเราไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้า เป็นที่ชายแดนชายแดน เพราะเพราะมอเตอร์ไซค์ประเภทนี้มัน คนมาเลเซียฮิตมากเลยนะครับ เป็นที่ยอดนิยมในหมู่วัยรุ่นมาเลเซียนี่นะครับ rxs นี่นะครับ มาแรงมาก เขาเอาไว้แข่งนะ เด็กแว้นเขาเอาไว้แข่งนะครับ นี่นะครับ Made in Japan นะครับ สลักที่ ฝาเครื่องนะครับ นี่นะครับ rxs สีขาวนะครับ อันนี้ก็ แต่งมาใหม่นะครับ ซื้อไม่เท่าไหร่ แต่ตอนนี้ สามหมื่น ก็ไม่ขายแล้วนะครับ นี่นะครับ อ่า มามาชมสิ่งแปลกเลยนะครับ วันนี้นะครับ rxs นะครับ นี่เป็นของเพื่อนผมเองนะครับ อ่าฮะ ตอนนี้สภาพ แต่งมาแล้วสภาพดีมากแต่งติดโลโก้ Harley Davidson ด้วยนะครับ อืม Made in Japan แท้นะครับรุ่นนี้นะครับ อืมอย่าเล่นนะครับกับรุ่นนี้ครับ รุ่นนี้มาแรงมากนะครับ โดยเฉพาะในหมู่วัยรุ่น วัยรุ่นมาเลโอ้ย ถ้าสภาพขนาดนี้แย่งเลยนะครับ แย่งกันซื้อนะครับไม่ใช่แย่งอะไรนะครับ อ่า ครับนะครับ ของดีนะครับเราก็เลยเอามารีวิวรีวิว ถ่ายวิดีโอให้มาชมนะครับ นี่นะครับ ใส่ขอบทองนะครับ ขอบทองครับ หน้าหลังเลยนะครับ สภาพเครื่องยนต์ก็ดีเยี่ยม ตอนนี้ผมก็ไม่ได้ส สตาร์ทท่อว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ สไตล์วัยรุ่นมาเลนะครับ สไตล์นี้นะครับ ป้ายคอสี่ศูนย์หกแปด อ่าเลขทะเบียนป้ายเลขตัวเบตงนะครับ นี่นะครับ ดูผมดูอย่างนี้แล้วอยากหาซื้อไว้สักใช้สักคันนะครับ ไว้เท่ๆนะครับ รถยุค เก้าสิบ นะครับ นี่นะครับ rxs นะครับ ถ้าบิดก็ก็แรงเหมือนกันนะครับถ้าบิดนะครับ บิดก็ขึ้นร้อยกว่านะครับ อ่ามาแรงมากเลยนะครับ ตอนนี้สภาพ สวยมากนะครับ มาเลเซียเขาเล่นนะครับแบบนี้นะครับ ที่มาเลเซียเขาเล่นจริงๆนะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็ผมก็มีเวลา ก็ถ่ายวิดีโอทำคลิป ให้ ให้ได้ดูกัน ว่าฮ่าฮ่า รถรุ่นเก่าเลยก็สภาพเท่านี้ก็ ตอนนี้หาดูได้ยากแล้วนะครับ หาดูได้ยากนะครับ นี่นะครับ ฮ่า สภาพก็ ดีเยี่ยมเครื่องยนต์ก็โอ้ ทั้งสี ทั้งเบาะก็ ก็ดีมาก Yamaha rxs หนึ่งร้อยสิบห้า ซี ซี นะครับ หนึ่งร้อยสิบห้า ซี ซี นะครับ รถวัยรุ่นสมัยก่อนนะครับ สมัย ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีก่อนนะครับ ผมไม่ทันขี่เลยรุ่นนี้นะครับ เพราะรุ่นก่อนกว่าผมยุคผมนะครับ สมัยนั้นอ่า มีมีคันนี้นะครับ จีบสาวก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ มีคันนี้นะครับ มีหนึ่งคันนี้ มีใช้หนึ่งคันนี้ สมัยก่อนนี่ พอขี่นี่เขามองเลยนะครับ นี่รุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ อ่า แล้วก็ผม ก็ทำวิดีโอก็ เอามาฝากคนที่ติดตาม คลิปของผมนะครับ คนที่ติดตาม YouTube ของผมนะครับ ก็ มีเรื่องแปลกๆใหม่ๆผมก็จะมานำเสนอใน YouTube ของผมอีกนะครับ ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ฝากกดติดตามและกด Subscribe ด้วยนะครับ ครับจากลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับ